ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนี้ ท่านจะมีพลังมีความกระตือรือร้นมากขึ้น เมื่อดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่เรือนปุตตะของท่าน ทำให้มีความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจใหม่ๆ เรื่องความรักก็มีแนวโน้มที่ดี ท่านจะมีเสน่ห์มีความมั่นใจมากขึ้น แต่ระวังเรื่องการสื่อสารกับครอบครัว เพราะดาวพุธโคจรเข้าสู่เรือนพันธุ ทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือสื่อสารไม่ตรงกันกับคนในบ้าน ส่วนดาวอังคารโคจรเข้าสู่เรือนมรณะ อาจมีปัญหาเกี่ยวกับมรดกหรือทรัพย์สินร่วม รายละเอียดติดตามคลิปเต็มค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เรามาดูกันค่ะว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หากไม่นับการโคจรยกย้ายของดาวจันทร์ ก็จะมีการโคจรยกย้ายของดาวอังคาร ดาวพุธ และดาวอาทิตย์ คือ วันที่ หนึ่ง เมษายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาที ดาวอังคารโคจรยกย้ายจากราศีเมถุนไปสถิตณราศีกรกฎ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที ดาวพุธโคจรยกย้ายจากราศีกุมภ์ไปสถิตณราศีมีน และวันที่ สิบสี่ เมษายน เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายจากราศีมีนไปสถิตณราศีเมษ เรามาไล่เรียงกันนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ ฉัตรขอเริ่มจากดาวอังคารค่ะ ดาวอังคารโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ หนึ่ง เมษายน และจะอยู่ถึงวันที่ หก มิถุนายน ดาวอังคารในราศีกรกฎได้ตำแหน่งนิจ ซึ่งหมายความว่าพลังของดาวนั้นอ่อนแรงลงค่ะ ดาวอังคารเป็นดาวที่สื่อถึงพลังงาน การต่อสู้ ความกล้าหาญ และการแข่งขัน เมื่อดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีใด โดยปกติแล้วก็จะนำพลังที่เข้มข้น นำความกระตือรือร้นไปสู่ราศีนั้นนะคะ แต่เมื่อดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งนิจ พลังนี้ก็จะอ่อนแรงลง ทำให้การแสดงออกของพลังนี้อาจไม่ราบรื่น หรือไม่ได้ผลดังใจนัก เหมือนคนที่พยายามผลักดันบางอย่าง แต่ไม่มีแรงพอค่ะ
สำหรับชาวลัคนาราศีธนูดาวอังคารโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะของท่านซึ่งเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มรดกหนี้สินหรือว่าเรื่องลึกลับนะคะ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมรดกหรือว่าทรัพย์สินร่วมนะคะ อาจจะมีความขัดแย้งกับคนใกล้ชิดเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สิน หรือตัวท่านเองก็อาจจะมองโลกในแง่ร้ายหรือหมกมุ่นกับความคิดด้านลบค่ะ ตัวอย่างเช่นท่านทะเลาะกับพี่ๆน้องๆเรื่องการแบ่งมรดก หรือท่านอาจจะมีปัญหากับคู่ครองเรื่องการใช้เงินร่วมกันค่ะ ก็ขออนุญาตแนะนำชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้นะคะ ขอให้ใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใคร และถ้าหากว่ามีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินก็ขอให้พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาและสุภาพค่ะ มาต่อกันที่ดาวพุธนะคะ ดาวพุธโคจรยกย้ายไปสถิตณราศีมีนในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน และจะอยู่ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ดาวพุธในราศีมีนได้ตำแหน่งประและตำแหน่งนิจ ซึ่งหมายความว่าพลังของดาวอ่อนแรงลงและไม่เข้มแข็งค่ะ ดาวพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความคิด การสื่อสาร การเรียนรู้ และการติดต่อ เมื่อดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีใด ก็จะส่งผลต่อรูปแบบการคิด และการสื่อสารของราศีนั้นๆ แต่เมื่ออยู่ในตำแหน่งนิจและตำแหน่งประ พลังของดาวพุธก็จะอ่อนลงไม่คล่องตัว ทำให้การสื่อสารอาจจะติดขัด ความคิดสับสน หรือว่าการตัดสินใจไม่ชัดเจนค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู ดาวพุธโคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนพันธุ ซึ่งเกี่ยวข้องกับบ้าน ครอบครัว แล้วก็รากฐานชีวิตนะคะ ดังนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีปัญหาในการสื่อสารกับสมาชิกในครอบครัว หรือว่าผู้ที่อาศัยอยู่ร่วมกัน ก็อาจจะมีความเข้าใจผิด มีการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนค่ะ เช่นคุณพ่อคุณแม่พูดอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าคนในบ้านพูดอะไรบางอย่างท่านก็เข้าใจผิดนะคะ ก็อาจจะมีทะเลาะกันนะคะ เพราะว่าสื่อสารไม่ตรงกัน หรืออาจจะมีความสับสนเกี่ยวกับการจัดการในบ้าน หรือการจัดการทรัพย์สินนะคะ เช่นไม่เข้าใจว่าใครรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอะไรอย่างไรนะคะ ดังนั้นก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็อาจจะมีความตึงเครียดอยู่เนื่องจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน
ก็ขอให้ช่วงนี้นะคะ พูดคุยกันอย่างเปิดเผยนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งไปตีความคำพูด อย่าไปตีความการกระทำค่ะ บางอย่างที่เขาพูดมาเขาก็มีเบื้องหลังคำพูดของเขาแบบนึงนะคะ เวลาที่เราฟังถ้าเราไปตีความมันก็จะยิ่งทำให้เรื่องมันยุ่งมากขึ้นนะคะ ขอให้ไต่ถามกันให้ชัดเจนจริงๆก่อนค่ะ และสำหรับดาวอาทิตย์ค่ะ ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายไปสถิตณราศีเมษในวันที่ สิบสี่ เมษายน และจะอยู่ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งอุดซึ่งหมายถึงดวงดาวมีพลังสูงส่งเด่นดังยิ่งใหญ่ค่ะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับพลังอำนาจ ความเป็นผู้นำ เกียรติยศ และการแสดงออก เมื่อดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีใดก็จะส่งเสริมให้ราศีนั้นมีความโดดเด่น มีพลัง และประสบความสำเร็จในด้านที่เกี่ยวข้องกับเรือนนั้นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออยู่ในตำแหน่งอุด ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดาวมีพลังสูงสุด ทำให้อิทธิพลของดาวชัดเจนและส่งพลังยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูการที่ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะของท่าน ซึ่งเกี่ยวข้องกับความรักความสนุกสนานและความคิดสร้างสรรค์นี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สดใสและมีความสุขสำหรับท่านนะคะ ท่านจะรู้สึกมีพลังงาน มีความกระตือรือร้นมากขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์ มีแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ท่านสร้างผลงานที่โดดเด่นและได้รับการยอมรับค่ะ ท่านอาจจะสนใจในกิจกรรมสร้างสรรค์ เช่น ศิลปะ ดนตรี การแสดงนะคะ รวมทั้งได้ค้นพบพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในตัวท่านค่ะ เช่นท่านได้รับเชิญให้ไปร่วมงานสังสรรค์นะคะ ไปงานเลี้ยงที่สนุกสนานนะคะ แล้วท่านก็ได้เอ่อแสดงความสามารถของตัวเองนะคะ อาจจะวาดรูปเล่นดนตรีหรือว่าเขียนหนังสือนะคะ รวมทั้งในเรื่องของความรักค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ว่าจะได้พบความรักที่สดใสและมีความสุขนะคะ หรือถ้าหากว่าท่านมีคนรักอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ก็จะลึกซึ้งมีความสุขมากขึ้น รวมทั้งถ้าหากว่าท่านมีลูกมีหลานนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นนะคะ มีโอกาสได้ทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกันค่ะ
ชาวลัคนาราศีธนูคะ นอกจากในประเด็นที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกและส่งผลต่อจังหวะชีวิตของเรา จะโคจรผ่านราศีต่างๆ สร้างอิทธิพลที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา มาดูกันค่ะว่าในช่วงนี้ท่านจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้าง
วันที่หนึ่งถึงวันที่สามเมษายนดาวจันทร์สถิตณราศีพฤษภ การทำงานของชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นค่ะ เช่นท่านได้รับมอบหมายงานให้ปรับปรุงสภาพแวดล้อมในที่ทำงานค่ะ วันที่สี่กับวันที่ห้าเมษายนดาวจันทร์สถิตณราศีเมถุน เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับความสัมพันธ์และการเป็นหุ้นส่วนนะคะ การเจรจาต่อรองหรือการทำข้อตกลงมีโอกาสประสบความสำเร็จ เหมาะสำหรับการสร้างความร่วมมือหรือแสวงหาพันธมิตรใหม่ๆค่ะ วันที่หกกับวันที่เจ็ดเมษายนดาวจันทร์สถิตณราศีกรกฎ อาจจะมีการตัดสินใจเรื่องการเงินอย่างรวดเร็วค่ะ ก็ขอให้ระมัดระวังการใช้จ่ายและการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ วันที่แปดกับวันที่เก้าเมษายนดาวจันทร์สถิตณราศีสิงห์ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับการเดินทางไกลหรือว่าการศึกษานะคะ ท่านมีโอกาสจะได้รับความรู้หรือมีประสบการณ์ใหม่ๆแบบไม่คาดคิด อย่างเช่นว่ามีโอกาสดีๆจากต่างประเทศ เหมาะสำหรับการวางแผนอนาคตหรือว่าการขยายขอบเขตการทำงานค่ะ วันที่สิบถึงวันที่สิบสองเมษายนดาวจันทร์สถิตณราศีกันย์ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับการงานและชื่อเสียง ท่านจะได้รับการยอมรับได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือได้รับตำแหน่งสำคัญ เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการนำเสนอผลงานหรือขอความก้าวหน้าในอาชีพค่ะ แล้วก็มาถึงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนะคะ ดาวจันทร์สถิตณราศีตุลเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเงินและผลประโยชน์ค่ะ ท่านมีโอกาสได้รับรายได้หรือผลตอบแทนจากการทำงาน เหมาะสำหรับการแสวงหาผลประโยชน์หรือเพิ่มช่องทางรายได้ รวมทั้งชาวลัคนาราศีธนูบางท่านก็อาจจะได้รับของขวัญหรือผลประโยชน์จากผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจค่ะ
หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ วันที่สอง วันที่สาม วันที่ห้า วันที่หก วันที่เจ็ด วันที่สิบ วันที่สิบสอง และวันที่สิบสี่ เมษายนค่ะ
ก่อนจากกันหากชาวลัคนาราศีธนูต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ
สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ
และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสมบูรณ์ทั้งกายและใจ เงินทองไหลมาเทมา มีแต่คนรักใคร่เมตตา ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจ ตลอดช่วงเวลานี้และตลอดไปค่ะ